พระองค์เจ้าข้าขอทรงนำพี่น้องข้าพระบาทกลับมาหาพระองค์ด้วยเถิด กลับมาสู่อ้อมกอด ชีวิตที่หนาวเหน็บขอให้เขากลับมาที่เสื้อคลุมของพระองค์ ชีวิตที่เขาช้ำระบมเหมือนเท้าที่ถูกหนามแทง ต่อสู้มาตลอด ขอเขากลับมาและรับรองเท้าใหม่ ชีวิตของเขาเหมือนคนเปล่าเปลี่ยวเป็นคนที่เปลือยอ้างว้างเหมือนไร้ทุกอย่างหมดสิ้นทุกอย่าง ขอพระเจ้า ทรงสวมแหวนให้เขาเถิด ให้เขากลับมา พระองค์เจ้าข้าถ้าเขาไม่มี พระองค์ นั่นน่ากลัวที่สุด เพราะเขาจะไม่มีชีวิต ที่สมบูรณ์ไม่มีชีวิตอันเป็นนิรันดร์ ขอเขากลับมาขอพระเจ้าสวมกอดขอพระเจ้าทรงให้อภัยขอพระองค์ทรงยกโทษขอพระเจ้าทรงยืนยันขอพระองค์ทรงเทความรักลงในชีวิตของทุกท่านที่กลับมา ข้าแต่พระองค์เจ้าข้าขอคริสต์มาสนี้ทุกคน ได้อยู่ในครอบครัวอันอบอุ่นของพระเจ้า ได้อยู่ในอ้อมอกของพระองค์ ได้เริ่มต้นรับพระพรจากความสัมพันธ์กับพระองค์ด้วยเถิด เรากลับมาหาพระองค์ ขอพระเจ้าทรงประทานของขวัญที่ดีที่สุด คือพระบุตรของพระองค์ ให้พรนี้อยู่ในชีวิตของแต่ละท่าน เรากลับมา
ใจเหน็ดเหนื่อยจงกลับมา แบกเรื่องราวมากเกินจะทน จงกลับมา หากความฝันต้องพังทลายจงกลับมา หัวใจวางไว้ให้เรา จะรักษา เข้ามาหาเรา หากไม่รู้ต้องไปทางใด จงกลับมา ไม่มีใครสักคนเข้าใจ จงกลับมา ต้องผิดหวังเพราะใครบางคนจงกลับมา หัวใจวางไว้ให้เรา จะรักษา เข้ามาหาเรา สิ่งที่ยับเยิน เราจะสร้างใหม่ เมื่อไร้ทางไป เรามีเส้นทาง แค่ไว้วางใจ เราให้ความหวัง เปิดใจอีกครั้ง เราเฝ้ารออยู่ หากไม่รู้ต้องไปทางใด จงกลับมา ไม่มีใครสักคนเข้าใจ จงกลับมา ต้องผิดหวังเพราะใครบางคน จงกลับมา มอบหัวใจวางไว้ให้เราจะรักษา เข้ามาหาเรา สิ่งที่ยับเยิน เราจะสร้างใหม่ เมื่อไร้ทางไป เรามีเส้นทาง แค่ไว้วางใจ เราให้ความหวัง เปิดใจอีกครั้ง เราเฝ้ารออยู่ เพราะเรารู้จัก เรารู้จะเป็นเช่นไร เมื่อเจ้าร้องไห้ เราพร้อมจะเช็ดน้ำตา ให้กลับมา เราเฝ้ารอทุกเวลา เพราะจะมีค่า ในสายตาเรา เพราะจะมีค่า ในสายตาเรา สิ่งที่ยับเยิน เราจะสร้างใหม่ เมื่อไร้ทางไป เรามีเส้นทาง แค่ไว้วางใจ เราให้ความหวัง เปิดใจอีกครั้ง เราเฝ้ารออยู่